สวัสดีครับ ครับผม มื้อนี้ก็สิมาเกี่ยวข้าวนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าผมก็ได้เกี่ยวไปแล้วแหละ อันนี้ก็จะลงมาอีกรอบบ่าย อากาศดีดี เด็ดดีมากเลยครับ ครับ ก็แต่ว่าก่อนจะเกี่ยวนะ ผมจะพาไปดูตรงหนองน้ำนะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าปลาข่อนนะครับ ปลาข่อน เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันจะมีปลาให้ผมเอาไหม เดี๋ยวก่อนไปผมเจออะไรอย่างนึงน่าสนใจมาก เดี๋ยวผมขอขุดดูก่อนนะ ขอขุดดูก่อน นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่มันคืออะไร ดูสิ ผมก็นี่ไง มันต้องเป็นรูหนูเลยครับ มันต้องเป็นรูหนู หนูสิงตาสวดนะ ภาษาบ้านอีสานบ้านเฮาเนาะ หนูสิงนะ เบิ่งกันนะ ผมก็แหย่มันเล่นเฉยๆนะ ผมไม่คิดว่าจะเอามันหรอก เพราะว่ามันตัวเล็กจริงเดียวมันกินไม่อิ่มหรอกครับ นี่รังมัน เจอรังมาแล้ว อยู่ตรงนี้นะ เห็นไหม เห็นไหม ผมหยอกมันเฉยๆนะ ผมไม่เอามันหรอกครับ นี่ ขวยหนู ไปดีกว่า ไปดีกว่า นะครับพี่น้อง ถึงแล้วเป้าหมายของเรา มันก็คือหนองน้ำตรงนี้ โอ้ น้ำยังเหลือเยอะอยู่เลย มันจะเอาปลาข่อนได้ยังไงล่ะเนี่ย โอ้ สงสัยจะเอาไม่ได้ครับ กลับไปดีกว่า โอ้ย เยอะเยอะเยอะ สี อะไรเนี่ย อ้าว ผมเจอแล้วครับ ดูสิ ตรงนี้มันแห้งหมดแล้วครับ ผมเจอน้ำแห้งที่บ่อหนึ่งครับ ผมเจอมันแห้งครับ ผมเจอ โอ้ นี่มันปลานี่นะ โอ้ย ปลาอะไรล่ะเนี่ย โอ้ย ปลาช่อนครับ ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย มันใกล้จะตายแล้ว มันดิ้นเดียวๆ เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตนะครับ เอ้ย โอ้ ปลาช่อนเนี่ยมันเวลาหน้าแล้งมาเนี่ย มันจะมุดขี้โคลนแล้วก็ โอบขี้โคลนโอบไว้อย่างนี้นะครับ พอหน้าฝนมา มันก็ออกจากโพรงมัน อย่าคิดว่ามันจะไม่รอดนะครับถ้ามันอยู่ในโพรงก่อนแต่ตอนนี้มันน่าจะไม่รอดเพราะว่า มันแห้งแล้วมันอยู่ในโพรง เดี๋ยวผมจะเอามันไป ลงหนองน้ำ แล้วพอรอเก็บเอามันทีเดียว ตอนที่เราเกี่ยวข้าวตรงนั้นออกหมดแล้วก็ลงไป เจอกันรอบสอง รอบนี้ผมก็จะเอามันไปลงน้ำรอไปก่อน ถ้ามันโชคดีมันอาจจะโดนผมจับไปกินพะนะ ถ้ามันโชคดีผมอาจจะได้เจอมันอีก ถ้ามันไม่โชคดีมันอาจจะโดน นกเจ้า บินโฉบไปโฉบมา คาบไปแดกนะครับ ดูซิมันจะไปได้ไหม น้องนี่เหรอ น้องนี้เหมือนมันจะแห้ง ลงตรงนี้แล้วกัน ไปแล้วมึงจะรอดไหม ภาพตรงนี้ไม่น่ารอดนะกูว่า หงายท้องแล้ว ดีใจดีใจเจอน้ำดีใจ ปลาช่อน ได้น้ำแล้ว เพราะว่าตอนแรกมันมีแต่ขี้โคลนเลย เต็มตัวมันเลย ตอนนี้มันจะไปหรือเปล่า ตอนนี้มันดีใจ พ่นน้ำ ผมกำลังหายใจ อีกหน่อยมันก็คงจะไป เห็นบ่ เห็นบ่ครับท่านผู้ชม นี่ไงตัวมัน นี่ไงตัวมัน ไปดิ ดิเฮ้ ไม่ไปล่ะ กูไปปิ้งนะ ไปดิ ไม่ไปล่ะ ไม่ไปเดี๋ยวกูปิ้งนะ เจอกัน ผมไปดูกลับไปดูอีกทีนะ ว่าตรงที่มันแห้งเมื่อกี้มันจะมีปลาอีกไหม ไหนดูดิ จะมีอีกไหม มีโพรงนะครับ มีโพรงตรงนี้ ผมว่ามันต้องมีอีกแน่ๆ นี่ไง อะไรเนี่ย อะไร มันคือปลาช่อน ปลาช่อนเล็กหนึ่งตัว เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปลงกับเพื่อนมันก่อนนะ สองตัวไม่รู้จะไปทำอะไรกิน ไปรวมกับเพื่อนก่อน เดี๋ยวจะเอาทีเดียว ตัวเท่านิ้วนี่ ตัวเท่านิ้วชี้ ตัวเท่านิ้วก้อยผมเอง ผมกินไม่อิ่มนะครับ ผมก็เลยจะเอามันไปรวมตัวเพื่อนมันก่อนนะ อย่าดิ้นอย่าดิ้นนะคะ ตึ๊ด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  ไหนอยู่ไหน เพื่อนเธออยู่ไหน ไปหรือยัง โอ้ โอ้พระเจ้ามันไปแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่า ตัวนี้ลงไป ไปละ ชู ไปแล้ว มุดเลย หยอกหยอก ไปแล้ว ถ้าไม่โดนนก กระสานกจับ นกเจ้าจับกินก่อน เดี๋ยวเราจะจับกินทีหลัง <laughs> จะปล่อยทำเพื่อ ก็ สรุปนะครับ มัน น้ำมันยังเหลือเยอะอยู่ ผม คงไม่ลงไปลุยมันวันนี้นะ เดี๋ยวต้องเอาข้าวออกซะก่อน นะครับ เดี๋ยวเอาข้าวออกก่อนค่อยลงไป จับเอามัน หรือไม่ก็ อาจจะโดน นกเจ้า บินเจ้ยเจิดหนีเอาไปกินก่อนนะ โอ้ คันนาเรานี่มันเดินสะดวก สะดวก ผมขอตัวไปเกี่ยวข้าวก่อนเด้อ เดี๋ยวมันจะไม่แล้วนะครับ ก็ปล่อยมันไปก่อนนะ ปล่อยมันไปก่อน ถ้าน้ำแห้งแล้ว มันยังไม่โดนปลากินแล้ว ก็ค่อยเจอกัน เอ้ย ถ้ามันยังไม่โดนนกกินเดค่อยเจอกัน แต่ถ้านกกินมันไปแล้วก็แล้วไป แต่ถ้ามันมุดอยู่ในโคลนก็อาจจะรอดถึงปีหน้าก็เรื่องของมัน โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ผมไปเกี่ยวข้าวก่อน บ๊ายบาย